นี่คือเจ้าแชมป์ร้อยล้านกระบือหนุ่มรูปหล่อโครงสร้างใหญ่ตัวงามจากทัศธรฟาร์มตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามที่เจ้าของได้นำมาโชว์ความหล่อภายในงานบุญเบิกฟ้าและกาชาดจังหวัดมหาสารคามประจำปีนี้ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามและด้วยคุณลักษณะที่เต็มไปด้วยความหล่อของเจ้าแชมป์ร้อยล้านทำให้หลายคนที่ผ่านไปผ่านมาต่างก็มาขอถ่ายรูปร่วมกับเจ้ากระบือพ่อพันธุ์สุดหล่อตัวนี้และก็เป็นที่น่าสังเกตว่าเจ้าแชมป์ร้อยล้านนอกจากจะมีความหล่อ smart บึกบึนแล้วยังชื่นชอบดนตรีอีสานอีกด้วยเนื่องจากเจ้าแชมป์ร้อยล้านได้มายืนดูคณะกลองยาวจากอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามที่มาแสดงให้ความสนุกสนานกับประชาชนแบบไม่กระพริบตาเลยทีเดียวเล่นเอาเจ้าของของเจ้าแชมป์ร้อยล้านถึงกับอดใจไม่ได้ออกมาร่วมฟ้อนกับกลองยาวอย่างสนุกสนานเรียกได้ว่าเจ้าแชมป์ร้อยล้านกระบือพ่อพันธุ์ตัวงามตัวนี้ทั้งหล่อทั้งเชื่องเลยทีเดียวครับ
รอป่ะครับตัวนี้รอป่ะ
รอจ้ะรอ
รอครับก็ดิ
จ้ะ
โอ้เชื่องว่าเชื่องว่าลูกเพิ่นเนี่ย <laughs> อยากอยากได้ยักตัวป่ะอยากได้แบบนี้ยักตัวป่ะ
อยากได้อยู่จ้ะอยากได้อยู่
อ๋อครับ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  รอครับก็ดิ
จ้ะ
อ๋อครับครับ